บาท
ครับพี่น้องครับ
จักรยานของเราก็มอบให้ท่านไปเลยนะฮะวันนี้
วันนี้บ่าวสดใสพาพ่อแม่พี่น้อง
23
มอบให้เลยนะครับมอบให้เลย
มาสอยดาวการกุศลครับ
นะฮะอย่าลืมอย่าพลาดนะวันนี้ยังไม่พอวันนี้ยังไม่พอ
เขา มีทุน อยู่ 60บาทเขาสิได้หยังครับ
พรุ่งนี้อีกครับอาจารย์
พรุ่งนี้ก็ยังมีวันมะรืนนี้
มารับชมกันครับมา
มีอีก
วันมะรืนนี้
มีอีก
มะรืนนี้
มีอีก
20 บาทเท่านั้น
20 บาทเท่านั้น
เอาขอเชิญนะขอเชิญ
นะครับ 20 บาททำบุญนะครับทำบุญ
อย่ารีรออย่ารอช้าฮะ
เรามีทุน บัตรละ20 พี่น้อง
รีบจุงมือหลานประสานมือแฟนเข้ามานะครับบัตร20
มีอยู่ 60 บาท
บาท
บัตรละ20 บาทเท่านั้นบัตรละ20 บาทเท่านั้นเพื่อเป็นการกุศลกับทางวัดศรีภูมิตื้อของเรานะครับปีนี้ได้มีโอกาสมาให้พี่น้องของเราทุกคนทุกท่านโดยสายบุญของหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อของเรา
3 บาทครับ ทำบุญด้วยกันนะครับบ่ต้องคิดหยังพี่น้อง ทำบุญ
ลูกหลานหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับ20 บาทเปลี่ยนชีวิตนะครับเพื่ออนาคตของลูกๆหลานๆของเราอนาคตของผู้ที่ด้อยโอกาสยากไร้นะครับทางวัดก็จะได้ไปช่วย
อนุโมทนาขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาร่วมด้วยช่วยกันขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนนะฮะ
สาธุครับ
ตอนนี้ก็ มาแล้วฮะซื้อบัตรมาก่อนนะฮะบัตรละ20 บาทมาก่อนนะครับซื้อบัตรเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามาที่เรือเงินของเราเลยฮะเรือเงินของเรามีไข่ให้จับครับไข่ขนาดเท่ากันไข่ขนาดเท่ากันแต่ไข่ใครไข่มันห้ามจับไข่กันนะ
หาก่อนครับพี่น้อง คนหลาย
ห้ามจับไข่กันนะ
ฮะ อ้าว
อย่าไปแย่งไข่กันนะครับเรามีหลายเรามีไข่ให้เลือก
มีไข่ให้เลือกสรรไข่นี้เขาเรียกว่าไข่สอยดาวการกุศลของเรา
หลายสี ไข่สอยดาวการกุศลนะครับ
ขอเรียนเชิญเจริญพรกันได้เลยนะครับมองซ้ายมองขวามองขวามองซ้ายมองอะไรก็จับลงไปจับขึ้นไปขึ้นมาได้อะไรก็ได้อันนั้นนะฮะ
ครับ ครับแล้วแต่วาสนา
แล้วแต่บุญแล้วแต่บุญแล้วแต่กุศลของเราที่ตั้งไว้
แข่ง ครับ
เอานะครับพี่น้องของเราตอนนี้ก็ยังต้องบอกได้ว่าศรัทธายังหลั่งไหลกันเข้ามา
พี่น้องศรัทธาแรงศรัทธาพี่น้องนะครับ ยังหลั่งไหลเข้ามานะครับทำบุญสอยดาวการกุศลนะครับ
ตอนนี้หมอนก็ออกไปแล้วนะ
ก็เรียนเชิญ หมอนออกไปแล้วครับหมอนออกไปแล้ว
เพิ่นมาผู้ใดได้หมอนผู้นั้นมีความสุขความสบายเพิ่น
โอ้มีความสุขนะครับคนนั้นได้หมอนผมถือว่าคนนั้นมีบุญมากบุญญาธิการมาก
มีบุญมากนะเตรียมไปนอนในรถ
ครับเตรียมไปนอนได้เลย
มาเลยฮะตอนนี้ทางนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเอ้ารออีกนะฮะใครที่ตอนนี้คุณโยมเขารออยู่นะฮะเอาเชิญนะฮะทางฝ่ายด้านซ้ายฝั่งฝ่ายด้านขวา ขอ เรียนเชิญเจริญพรกันได้เลยนะครับตอนนี้หลั่งไหลมาจับเอามือลูกจุงเอามือแฟนเข้ามาได้เลยฮะที่สอยดาวการกุศลวัดศรีภูมิตื้อของเราจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานหม้อข้าวไฟฟ้าพัดลมมีมากมายให้เลือกสรรนะฮะตอนนี้ขอเรียนเชิญเจริญพรกันได้เลยนะครับตอนนี้
ว่าสิมีอย่างเนี้ย หมายเลข 4
รางวัลของเราทุกรางวัลออกหมดทุกอย่างไม่มีเหลือไม่มีหลอนะฮะออกไปทุกชิ้น20 บาทเท่านั้นก่อนที่เข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ได้เลยอยู่ข้างหน้านะฮะข้างซ้ายก็20 บาทข้างขวาก็20 บาทนะบัตร1 20 บาท2 บาท40บาท
หมายเลข4
พัดลมออกมาแล้วเบอร์40ออกมาแล้ว
เขาทำเบิ่งน้ำกันว่ามีอย่างได้ครับ
พัดลมนะ เบอร์40อย่าลืมนะ4004นะโอเคมาแล้วนะครับพี่น้องตัวเราทุกคนทุกท่านตอนนี้พัดลมเบอร์40สีฟ้ายังดีฮะ สีฟ้าอย่างดีเลยฮะ เอามาได้เลยมาได้เลยตอนนี้มานอกจากที่จะเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาวัตถุมงคลบูชาโฉนดที่ดินทั้งกระเบื้องของทางวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นสีเป็นชัยเป็นโชคตอนนี้ใครซื้อบัตรแล้วได้ลูกไก่ไปแล้ว จับกันมาได้เลยอ่ะอยู่ใส่ละพัดลม พัดลมอีแม่ไหนไม่ออกสาธุสาธุสาธุโอ้ยเย็นละมันนี่เจ้า ขอแสดงความยินดีกับพัดลมไปเสียเงินค่าไฟเพิ่มได้เลย อ้าวเชิญเลยฮะตอนนี้เอาทางฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างเนาะทางฝั่งนี้เป็นจังไหนคือต้องเงียบๆเงาๆแต่ทางนี้เงี้ยจังไหนถึงจับบางคนก็ตั้งใจจับอีนี้วิธีจับไข่ที่ได้ดีที่สุดต้องคุเล่คุเล่ขึ้นมานะฮะ